ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษาพยาบาล วพบ.เชียงใหม่ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมส่งผลให้เกิด 4 โรคหลักที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อร้อยละ 74 ของประชากรทั่วโลก จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกปี พ.ศ. 2565 ได้แก่ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็ง โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง และโรคเบาหวาน ซึ่งในประเทศไทยพบสถิติโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่พบมากจากการสำรวจของกองโรคไม่ติดต่อ ปี พ.ศ. 2565 ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน อีกทั้งยังพบความชุกภาวะอ้วนในประชาชนที่อายุ 15 ปีขึ้นไป มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากผลการสำรวจครั้งที่ 6 ของสำนักโภชนาการ ปี พ.ศ. 2565 พบว่าระหว่างปี พ.ศ. 2562 ถึงปี พ.ศ. 2563 เพศหญิงมีภาวะอ้วนเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 4.6 ส่วนเพศชายเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.7 และจากการทบทวนวรรณกรรมของคุณปนันดา จันทร์สุกี และคุณวศินทร์ แก้วชันค้า ปี พ.ศ. 2561 ยังพบอีกว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักศึกษาในประเทศไทย เริ่มมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่น การไม่รับประทานอาหารเช้า การรับประทานอาหารจานด่วน และการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ ซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมของนักศึกษา วพบ.เชียงใหม่ และจากการสังเกตและสัมภาษณ์ยังพบอีกว่านักศึกษารับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดบุฟเฟ่ต์เป็นประจำหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และมักจะสั่งอาหารเดลิเวอรี่มารับประทานช่วงเวลา 21 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน อีกทั้งยังไม่ออกกำลังกาย ส่งผลให้การตรวจสุขภาพนักศึกษา วพบ.เชียงใหม่ ปี พ.ศ. 2565 พบว่าความดันโลหิตสูงร้อยละ 9.8 น้ำตาลในเลือดสูงร้อยละ 2.3 และค่าดัชนีมวลกายเกินร้อยละ 47.7 หากนักศึกษาไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจนำไปสู่การเกิดภาวะโภชนาการเกินหรือโรคอ้วนได้ และทำให้ก่อเกิดปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้เช่นกัน ผู้วิจัยจึงมีความสนใจในการศึกษาเพื่อวิเคราะห์ถึงปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษาพยาบาล วพบ.เชียงใหม่ เพื่อเกิดองค์ความรู้และแนวทางส่งเสริมการมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพแก่นักศึกษาพยาบาลค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาระดับปัจจัยทางสภาพแวดล้อมกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษา วพบ.เชียงใหม่ 2. เพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยสภาพแวดล้อมกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษาพยาบาล วพบ.เชียงใหม่ กรอบแนวคิดการวิจัย ครั้งนี้สร้างขึ้นโดยใช้แบบจำลองทางนิเวศวิทยาของพฤติกรรมสุขภาพ โดยพัฒนามาจากแองเจโล แฟมเมลค่ะ ระเบียบวิธีวิจัย การวิจัยเชิงปริมาณ Quantitative Research แบบสำรวจ Survey Research ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักศึกษาพยาบาลหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต วพบ.เชียงใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ในชั้นปีที่ 1 ถึง 4 กลุ่มตัวอย่างจำนวน 232 คน โดยใช้สูตรการคำนวณของ Tracy and Morgan โดยการสุ่มตัวอย่างแบบชั้นพูน Stratified Random Sampling จากนั้นใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่าย Simple Random Sampling โดยการจับฉลาก Random Number Table แบบการสุ่มตัวอย่างไม่คืนที่ Sample with Replacement เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยใช้แบบสอบถามจำนวน 3 ตอน ตอนที่ 1 ลักษณะข้อมูลส่วนบุคคล ตอนที่ 2 ปัจจัยทางสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ 3 พฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษาพยาบาล การตรวจสอบเครื่องมือผลวิเคราะห์ค่าเชื่อมั่น รวมได้ค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาของครอนบาคเท่ากับ 0.919 ซึ่งประกอบด้วยตอนที่ 2 ได้ 0.944 ตอนที่ 3 ได้ 0.903 การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ประสานและชี้แจงรายละเอียดกับกลุ่มตัวอย่าง ผ่านทางไลน์กลุ่มแต่ละชั้นปีที่ผู้วิจัยสร้างไว้โดยเฉพาะ เพื่อให้กลุ่มตัวอย่างตอบแบบสอบถามออนไลน์ในรูปแบบ Google Form 2. ดำเนินการเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่าง โดยส่งแบบฟอร์มแบบสอบถามออนไลน์ Google Form ผ่านทางไลน์กลุ่มแต่ละชั้นปี 3. รอรับแบบสอบถามคืนทางออนไลน์ โดยมีการกำหนดเวลาขอรับแบบสอบถามคืนภายในระยะเวลา 7 วันหลังจากผู้วิจัยได้ทำการส่งแบบสอบถามเข้าไปยังกลุ่มไลน์ 4. นำแบบสอบถามที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างมาตรวจสอบความถูกต้อง 5. นำแบบสอบถามมาตรวจสอบให้คะแนนตามที่กำหนดไว้ และนำมาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่อไปค่ะ
การพิทักษ์สิทธิ์ของกลุ่มตัวอย่างการศึกษาครั้งนี้ได้รับรองจากคณะกรรมการจริยธรรมวิจัยในมนุษย์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งการวิจัยครั้งนี้ได้รายงานผลการวิจัยเป็นภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล ไม่มีการเปิดเผยชื่อของกลุ่มตัวอย่าง และไม่มีการเปิดเผยความลับของข้อมูลกลุ่มตัวอย่าง รวมทั้งในการวิจัยครั้งนี้ไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียง และกลุ่มตัวอย่างมีสิทธิ์ที่จะถอนตัวจากการวิจัยได้ทุกเมื่อตามความสมัครใจ การวิเคราะห์ข้อมูล 1. ข้อมูลส่วนบุคคล ระดับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของกลุ่มตัวอย่างของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ วิเคราะห์ข้อมูลโดยการหาค่าความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทางสภาพแวดล้อม กับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ โดยใช้สถิติสหสัมพันธ์ของเพียร์สัน ข้อมูลทั่วไป กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อยู่ช่วงอายุ 18-20 ปี มีรูปร่างปกติ รองลงมาคือรูปร่างผอมบาง น้ำหนักเกิน และมีภาวะโรคอ้วน ลักษณะที่อยู่อาศัยของกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่คือหอพักของวิทยาลัย ได้รับค่าใช้จ่ายจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ค่าความดันโลหิตอยู่ในช่วงซิสโตลิก 90 ถึง 120 ไดแอสโตลิก 60 ถึง 80 มิลลิเมตรปรอท ค่าน้ำตาลในเลือดอยู่ในช่วง 70 ถึง 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ผลการศึกษาระดับปัจจัยทางสภาพแวดล้อมพบว่า ในภาพรวมกลุ่มตัวอย่างมีคะแนนเฉลี่ยด้านสภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรมสูงที่สุด เท่ากับ 3.42 รองลงมาคือสภาพแวดล้อมทางนโยบาย ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.12 สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 2.74 และสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 2.71 ตามลำดับ ผลการศึกษาระดับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ พบว่าในภาพรวมกลุ่มตัวอย่างมีคะแนนเฉลี่ยด้านการหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.29 ในขณะที่มีคะแนนเฉลี่ยด้านการรับประทานผักและผลไม้อย่างสม่ำเสมอ และเพียงพอต่ำที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.05 ผลการวิเคราะห์รายชั้นปีด้านปัจจัยทางสภาพแวดล้อม ผลการวิเคราะห์รายชั้นปีด้านพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ผลการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ปัจจัยสภาพแวดล้อมกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ การอภิปรายผล 1. ระดับปัจจัยทางสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.06 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.604 2. ระดับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ อยู่ในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.17 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.533 3. เมื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยสภาพแวดล้อมกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพพบว่าตัวแปรต้นที่มีความสัมพันธ์ทางบวกกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษา มี 2 ตัวแปรคือสภาพแวดล้อมทางนโยบาย R เท่ากับ 0.000 p value เท่ากับ 0.268 และสภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม R เท่ากับ 0.299 p value เท่ากับ 0.299 และพบว่าตัวแปรต้นที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางบวกกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมี 2 ตัวแปรคือ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ R เท่ากับ 0.020 p value เท่ากับ 0.772 และสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ R เท่ากับ 0.093 p value เท่ากับ 0.178 การนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ 1. ประโยชน์ต่อกลุ่มตัวอย่าง สามารถเป็นแนวทางในการส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสม 2. ประโยชน์ต่อองค์กรและสังคม มีการจัดอบรมเรื่องการส่งเสริมการบริโภคอาหารสุขภาพอย่างถูกต้องแก่บุคลากรในองค์กร และในส่วนของการบริโภคอาหารนั้น อาจมีการนำเสนออาหารเพื่อสุขภาพให้แก่ร้านค้า ได้มีการนำมาจำหน่าย เพื่อทำให้เกิดความสะดวกแก่การเข้าถึงอาหารเพื่อสุขภาพของบุคลากรในองค์กร 3. ข้อมูลในงานวิจัยเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้ในการฝึกปฏิบัติ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป 1. เพิ่มระยะเวลาในการจัดทำงานวิจัย 2. ควรมีการสอดแทรกงานวิจัยเชิงคุณภาพ เพื่อให้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ทางสุขภาพได้มากขึ้น หรืออาจมีการศึกษาในรูปแบบอื่นๆ เช่น รูปแบบโปรแกรมนวัตกรรม 3. อาจมีการศึกษาตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของนักศึกษานอกเหนือจากการศึกษาตัวแปรในการศึกษาครั้งนี้ เช่น ความรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ ความต้องการและแรงจูงใจในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ปัจจัยทางด้านสุขภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ได้นำข้อมูลที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดนโยบายทางสุขภาพ และสร้างตัวชี้วัดทางสุขภาพของทุกเพศทุกวัยในครั้งต่อไป 4. ทางวิทยาลัยควรมีการส่งเสริมปัจจัยด้านนโยบายและปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม ทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อให้นักศึกษามีพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพเพิ่มมากขึ้น